สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชาดนตรีนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโน้ตดนตรีไทยนะคะ โดยนางสาวปภาวีบุญเป๋าหรือว่า Kru Biw นั่นเองค่ะ โน้ตดนตรีไทยเนี่ยในทางดนตรีมีการเขียนโน้ตดนตรีเพื่อให้ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องนะคะ สามารถเข้าใจจังหวะและทำนองเพลง จึงมีการคิดค้นเครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆ ทางดนตรีไทย มีไว้ดังนี้นะคะ ข้อที่1นะคะก็คือสัญลักษณ์โน้ตดนตรีไทย กำหนดด้วยกันทั้งหมด 7 ตัวอักษรด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 7 เสียง นักเรียนก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าโดโอโดเนี่ยเสียงโด แทนด้วยดอเด็กนะคะ เร แทนด้วยรอเรือ มี แทนด้วยมอม้า ฟา แทนด้วยฟอฟัน ซอน แทนด้วยซอโซ่ ลา แทนด้วยลอลิงนะคะ แล้วก็ทีนะคะ ตัวสุดท้ายแทนด้วยตัวทอทหาร เวลาไล่บันไดเสียงก็จะเป็นโดเรมีฟาซอนลาทีนะคะ มีทั้งหมด 7 เสียง 7 อักษรนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 การแบ่งห้องเพลงนะคะ ของโน้ตดนตรีไทยเนี่ยจะบันทึกเป็นบรรทัดนะคะ บรรทัดหนึ่งจะมีทั้งหมด 8 ห้องเพลงนะคะ ใน 1 ห้องจะมีทั้งหมด 4 ตัวโน้ตด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของการแบ่งห้องเพลงนะคะ คุณครูจะทำรูปมือไว้นะคะ รูปมือไว้ข้างล่างนะคะ แทนการปรบมือนะคะ ตัวที่ 4 นะคะ ครูวงกลมไว้นะคะ แทนการปรบมือตัวที่ 4 ของทุกห้อง วิธีการปฏิบัตินะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ครูจะนับ 1 2 3 ตัวที่ 4 ครูจะเคาะจังหวะนะคะพร้อมนะคะ 3 4 1 2 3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 นักเรียนจะสังเกตว่าไงคะ จังหวะจะเท่าเท่าเท่ากันทุกห้องนะคะ อันนี้คือตัวที่ไม่มีโน้ตนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ การแบ่งจังหวะในแต่ละห้องเนี่ย ในห้องเพลงเมื่อกี้ที่คุณครูอธิบายนะคะ ก็คือจะมี 4 ตัวโน้ต แต่ในห้องนั้นอาจจะไม่มีตัวโน้ตเลยก็ได้ หรือจะอาจจะมีโน้ต 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัว 1 ตัว ถ้าไม่มีโน้ตเลยก็จะใช้ขีดใช้ขีดสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขีดขีดอย่างเงี้ยแทนนะคะ ยกตัวอย่างที่คุณครูกล่าวมาข้างต้นนะคะแต่ถ้าเกิดขีดเนี่ยอยู่หลังโน้ตตัวใดก็แล้วแต่ให้ลากเสียงตัวนั้นอะที่อยู่หลังตัวโน้ตนั้นอะให้ยาวนะคะครูมีตัวอย่าง 3 บรรทัดดังนี้นะคะ ครูก็จะมีรูปมือภาพรูปมือนะคะเคาะตัวที่ 4 ของทุกห้องนะคะ มีทั้งหมด8ห้องเช่นเดิมครูจะไปทีละบรรทัดนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับลักษณะที่คุณครูแสดงข้างต้นเนาะ พร้อมนะคะ1 2 3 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 1 2 3บรรทัด1ไม่ยากนะคะ ก็คือไม่ต้องออกเสียงโน้ตใดๆเลยเคาะจังหวะอย่างเดียวนะคะ ต่อไปบรรทัดที่2นะคะครูขอนับ1 2 3ไว้ในใจนะคะ พร้อมนะคะ ครูไปห้องแรกก็คือเสียงดอเด็กตัวที่4แสดงว่าครูจะต้องเคาะว่าโด นะคะ ตรงตัวที่4เนาะ พร้อมนะคะ3 4โด เร มี ฟา โซล ลา ที โด เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือจะลากเสียงยาวเพราะอะไร เพราะว่าขีดอยู่หลังตัวโน้ตตัวใดก็แล้วแต่ ตัวนั้นจะต้องลากเสียงยาว ต่อไปบรรทัดที่3นะคะ บรรทัดที่3ก็จะกระชับขึ้นมา เพราะว่ามีตัวที่2โน้ตอยู่ตัวที่2และตัวที่4ดังนั้นเสียงเรเนี่ยครูจะปรบมือ ครูจะแสดงให้ดูจนถึงสุดท้าย แต่ตรงนี้ลากไม่ต้องลากเสียงใดๆเลย ให้ท่องโน้ตยาวเลยนะคะ พร้อมนะคะ3 4โดเรมีฟาโซลลาทีโดโดเรมีฟาโซลลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโด ตรงนี้ก็คือต้องเก็บลมหายใจไว้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการอ่านโน้ตนะคะ หรือท่องโน้ตเพลงงามแสงเดือนนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนต้องลองฝึกตามคุณครูไปด้วยนะคะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน้า 110 นะคะ ครูจะไปทีละบรรทัดนะคะ มีทั้งหมด 4 บรรทัดด้วยกันบรรทัดที่ 2 นั้นจะเป็นตัวโน้ตเป็น เนื้อร้องนะคะ มีทั้งหมด4บรรทัดด้วยกัน คุณครูจะไปบรรทัดที่ 1 ก่อน ถ้าเกิดมีขีดอยู่หลังตัวโน้ตตัวใดก็แล้วแต่ตรงนี้ลากเสียง ยาวนิดนึง นะคะ โอเคนะคะเพราะบรรทัดที่ 1 จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพลงงามแสงเดือน 3 4 โดโดโดฟา เรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนราซอนฟาเลฟาเรโดเรฟาฟาฟาประมาณนี้นะคะ ต่อไปคุณครูไปบรรทัดที่ 2 เลย ง่ายเลยทีนี้เพราะว่าอะไรคะบรรทัดนี้เหมือนบรรทัดแรกเลยค่ะ บรรทัดนี้นะคะ เหมือนบรรทัดที่ 1 เลย ดังนั้นครูขอ เพลงงามแสงเดือนเนี่ยขอ2บรรทัดเลยนะคะ พร้อมนะคะเพลงงามแสงเดือน3 4โดโดโดฟาเรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟาโดโดโดฟา เรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟา เหมือนกันเลยไม่ยากนะคะให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตามคุณครูไปด้วยนะคะค่อยๆตามไปถ้าฝึกบ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญนะคะนักเรียนก็จะทำได้นะคะ ทีนี้ตรงนี้มีขีดดังนั้นนี่โน้ตตัวฟาตัวนี้ที่บรรทัดที่2ต้องลากเสียงฟา ลากยาวเลยนะคะ ยาวมาถึงบรรทัดที่3นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแสดงบรรทัดที่3ให้ดูก่อนเนาะอันนี้ก็คือเว้นว่างไว้มีเสียงฟามาเนาะครูไปตรงนี้เลยนะคะ โดลา โดซอนลาซอนฟาเร ฟาลาซอนลาโดลาซอนฟาซอน ประมาณนี้นะคะทีนี้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นคุณครูจะต่อเนื่องเริ่มจากบรรทัดที่1ไปบรรทัดที่2และลงด้วยบรรทัดที่3บรรทัดที่4ไว้ก่อนนะคะ1ไป2 2ไป3เลยนะคะพร้อมนะคะ เพลงงามแสงเดือน3 4โดโดโดฟา เลโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟาโดโดโดฟา เรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟา โดลา โดซอนลาซอนฟาเร ฟาลาซอนลาโดลาซอนฟาซอนเป็นไงบ้างคะตรงล่างนี้ก็คือฟา อันนี้นะคะฟา แล้วค่อยไปโดลานะคะอันนี้ก็ เร ต่อไปบรรทัดที่4ค่ะ ไปเลยนะซอนฟาซอนลาซอนฟาเรโดราโดเลฟาซอนซอนฟาเรโดฟาเลโดราซอนฟา ทีนี้ตัวนี้ล่ะเป็นเสียงต่ำเราลงเสียงลานะคะ และตรงนี้ขึ้นเสียงสูงเลโดลานะคะคุณครูจะทวนใหม่นะคะบรรทัดที่4ใหม่นะคะ ซอนฟาซอนลาซอนฟาเรโดลาโดเลฟาซอนซอนฟาเรโดฟาเลโดลาซอนฟา ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคุณครูจะทวน1 2 3 และ4ไปพร้อมกันเลยนะคะทีเดียว พร้อมนะคะ เพลงงามแสงเดือน3 4โดโดโดฟา เลโดโดโดลาโดลาลา โดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟาโดโดโดฟา เรโดโดโดลาโดลาลาโดซอนลาซอนฟาเรฟาเรโดเรฟาฟาฟา โดลาโดซอนลาซอนฟาเร ฟาลาซอนลาโดลาซอนฟาซอนซอนฟาซอนลาซอนฟาเลโดราโดเลฟาซอนซอนฟาเรโดฟาเรโดลาซอนฟา ประมาณนี้นะคะ ให้นักเรียนกลับไปฝึกนะคะ เพิ่มเติมเป็นการทบทวนนะคะ แล้วก็ฝึกเคาะจังหวะนะคะ การเคาะจังหวะนะคะ ต้องตรงตัวที่ 4 ของทุกห้องนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็ฝึกบ่อยๆ จนเกิดความชำนาญนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ ก็พบกันใหม่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องโน้ตดนตรีไทยนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ YouTube ของช่อง Kru Biw นะคะ KRU เว้นวรรคนะคะ BIW นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ